Khon Suchivit
สวัสดีท่านผู้อุปการะคุณทุกท่านครับ วันนี้ก็ มีโอกาสที่อยากจะมาเล่า เรื่องหนึ่งให้ท่านฟังก็เป็นเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในสังคมได้ ทุกวันจันทร์มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ก็มาที่บ้านนกขมิ้นเป็นประจำมาเกือบปีแล้วนะครับ ท่านก็เอา เครื่องดื่มชนิดหนึ่งเอามาให้ที่บ้านนกขมิ้น มีคนที่ สั่งซื้อจากท่านแล้วก็ท่านก็เอามาให้กับเด็กๆนะครับ ผมก็สังเกตว่า เอ๊ะขาของท่านก็ไม่ค่อยดีนะ น่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นหรือเปล่า แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าใบหน้าของของพี่คนเนี้ยที่มาเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ท่านก็ขับรถมาได้ด้วย แล้วก็เอาน้ำนมข้าวโพดเนี่ยมาให้เด็กๆ แล้วก็อยากจะให้ท่านมีโอกาสที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิตท่าน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนหลายคนที่อาจจะอยู่ในภาวะท้อถอยหดหู่กับชีวิตในช่วงโควิด สิบเก้า ตอนนี้ครับ ก็อยากจะแนะนำให้รู้จักกับพี่พลครับ สวัสดีครับผม
ครับ
อยากให้
สวัสดีครับผม
อยากให้พี่พลได้มีโอกาสแนะนำตัวว่าพี่พลเป็นยังไงมายังไงถึงได้มีโอกาสมาช่วยเด็กๆ
ครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดหนึ่งนะครับ ผมชื่อจริงๆว่าชื่ออนันต์ นามสกุลวิวัฒนผล
ครับ
แต่ชื่อเล่นชื่อพล
ครับ
ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในประสบการณ์ในการทำงานนะมันก็มาหลากหลาย
ครับ
นะครับ จบทางด้านกฎหมาย
อืม ครับ
นะจบทางด้านกฎหมายก็มาประกอบวิชาชีพทนายความอยู่แป๊บหนึ่ง
ครับ
แต่มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนของตัวเรา
อ๋อ
ผลสุดท้ายก็มาประกอบอาชีพทางด้านการท่องเที่ยว
ครับ
รับจ้างพาเที่ยวครับ ที่เขาเรียกเป็นไกด์หรือเป็นมัคคุเทศก์นะครับ
อ๋อ อืม ครับ
วันหนึ่งก็หยุดในเรื่องของอาชีพมัคคุเทศก์ไป
ครับ
มาทำอุปกรณ์โคมไฟฟ้า
อ๋อ
นะครับ ก็ทำโคมไฟฟ้าประหยัดพลังงานอยู่พักหนึ่งก็เกือบยี่สิบปี
ครับ
พอทำเสร็จปุ๊บ ก็เผอิญเจอน้ำท่วม
อ๋อ น้ำท่วมใหญ่
น้ำท่วมใหญ่เมื่อปีห้าสี่นะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างก็ละลายไปกับน้ำหมด
ครับ ครับผม ครับผม อือฮึ
<laughs> ชีวิตก็เปลี่ยนไปอีกแบบนึงนะครับ
ครับ
ก็เกิดความเครียด นะครับ เพราะเนื่องจากว่ามีภาระหนี้สินอะไรเยอะมาก
อืม ครับ
นะครับ ผลสุดท้าย ตัวเองก็ป่วยเป็นมะเร็ง
ครับ อืม
ที่ต้องตัดขาเนี่ยครับ
อ๋อ ไม่ ไม่ได้เป็นมาแต่กำเนิดใช่ไหม?
ไม่ครับ
อ๋อ มาป่วยเป็นมะเร็ง
มาป่วยเป็นมะเร็ง
ครับ ตอนนั้นเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้าง แบบหมอบอกว่าไม่น่าจะรอดแล้ว ครับ
ชีวิตมันว้าวุ่นนะครับคือเรา
ครับ
พอ จริงๆเราไม่รู้ว่า คือเรา เราไม่ ไม่ ไม่ ไม่อยากจะรู้แล้วว่าเราจะตายหรือเราจะอยู่
ครับ
เราอยากจะรู้ว่าเราเป็นอะไรมากกว่า
อืม
พอหมอตรวจพบว่าเป็นมะเร็งกระดูกชนิดร้ายแรง
ครับ
และอยู่ในขั้นที่เราอาจจะต้องตายภายในสามเดือน หรือเก่งที่สุดก็ไม่เกินหกเดือน
อืม ครับ
ตอนตัดขาเนี่ย มันก็เกิด เอ่อ ความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือกลายเป็นคนพิการ
ครับ
ดังนั้นจะลุกไปเข้าห้องน้ำยังลำบากเลย
ใช่ เราไม่คุ้นชินกับมัน
ใช่ เกิดมาเรามีทุกอย่าง
ครับ
พร้อมหมด แต่วันนั้นเราต้องนอนนิ่งอยู่กับเตียง ชีวิตมันหดหู่มากนะครับ
อืม ถ้าดูจาก เอ่อ สภาพสถานการณ์ชีวิตพี่เนี่ย ตั้งแต่ว่าพี่ก็เริ่มเป็นไกด์ แต่ว่าหลายอย่างธุรกิจอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับ แล้วพี่ก็มาทำเกี่ยวกับเครื่องไฟฟ้า เสร็จแล้วก็มีปัญหาน้ำท่วม ธุรกิจก็เลยมีปัญหาไปด้วย แล้วก็เกิดมาป่วยอีก จนถึงขั้นต้องตัดขา แล้วก็ต้องทำใจอยู่บนเตียงอยู่ระยะหนึ่งเนี่ย สามารถที่จะบอกเราได้ไหม ทำไมพี่ถึงลุกขึ้นมาได้ มาต่อสู้ชีวิตได้อีก
สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของแต่ละคนเนี่ย เรา เราต้องยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเราให้ได้ก่อน
ครับ
เมื่อกายเราป่วยเราพิการ ถ้าเรายอมรับความพิการนั้นไม่ได้ ใจก็จะหดหู่
อืม
แต่ถ้าเรายอมรับความพิการนี้ได้ โลกนี้เรายังทำสิ่งใหม่ๆได้อีกตั้งเยอะตั้งแยะ
ครับ ครับ
ขาพิการไม่ได้หมายความว่าสมองพิการ
ครับ
เรายังคิดสร้างอะไรอีกได้ตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม ครับ
นั้นถ้าเรายอมรับความเป็นจริงในส่วนตรงนี้ เราก็สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราได้
อืม
นี่ก็เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่ผมตัดสินใจลุกจากเตียง
ครับ
ลุกจากเตียง ลุกจากเตียงยังไม่พอนะครับ เพราะว่าลุกจากเตียงเสร็จปุ๊บ เราเดินไปไหนมาไหนแป๊บหนึ่งเราก็กลับมานอนที่เตียงเหมือนเดิม
อืม
งั้นทำยังไงที่จะลุกออกไปให้พ้นจากเตียงและพ้นจากบ้าน
ครับ
วันนั้นน่ะผมจำได้ผมหยิบกุญแจรถขึ้นมา ผมเดินไปที่รถ แฟนผมถามว่าพี่จะไปไหน
ครับ
ผมบอกผมจะไปหัดขับรถ ทุกคนก็มองจะทำได้เหรอ
อืม ครับ
คือคำถามเขามองด้วยสายตาเนี่ยเหมือนกับจะทำได้เหรอ
อืม
เพราะว่าเราถูกตัดขาข้างขวา
ครับผม
ทำยังไงอ่ะ ขับเกียร์ออโต้ก็ต้องใช้ขาขวา
ครับ
ใช่ไหม ไม่ใช่เกียร์ธรรมดา เกียร์เกียร์ธรรมดานี่ยิ่งทำไม่ได้เลย
ครับผม
ผมลุกขึ้นมานั่งปุ๊บเนี่ย พยายามใช้ไม้เท้าเดินไปที่รถ พอไปถึงที่รถเสร็จปุ๊บ นั่งอยู่ในรถสักพักหนึ่ง คิด หนึ่ง ถ้าเราปรับรถให้เข้ากับเรา ผมเสียเงินอีกเท่าไหร่
ครับ
นั่นเงินก็ไม่มี
อืม
แต่ถ้าปรับตัวเราเองให้เข้ากับรถล่ะ
ครับ
อ่า อันนี้ไม่ต้องใช้ตังค์ แค่ใช้ความพยายามของตัวเราเอง
อืม ครับ
นึกถึงตอนที่เราเจ็บมือขวาเรายังเขียนมือซ้ายได้
ครับผม อืม
<chuckles> ก็ฝึกใช้เท้าซ้ายแทนเท้าขวา
ครับ
ฝึกไม่เกิน สิบห้า นาทีครับ ผมก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ขับรถออกจากที่ได้
ขับได้เลยอืม
ได้เลย
ครับผม
หลังจากนั้นก็ฝึกความชำนาญของการใช้ขา
ครับ
วนเวียนอยู่ในหมู่บ้านไม่เกิน สอง ชั่วโมง
ครับ
ผมก็มั่นใจตัวเองแล้ว
อืม
ผมก็เดินมาบอกภรรยาว่า ต่อไปเนี้ย คุณอย่าไปกังวลกับผมมากนัก จงให้ความเชื่อมั่นกับตัวผม
อืม ครับ
ถ้าผมไม่มั่นใจ คุณจะเดือดร้อน
อืม
แต่ถ้าอย่างผมมั่นใจอยู่อย่างงี้ คุณจะใช้ชีวิตอย่างสบายใจได้
นี่จากการที่เราขับรถได้ทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจ แล้วก็ไม่เป็นภาระกับคนอื่นครับ
ใช่ ครับ ข้อสำคัญของคนป่วยติดเตียง หรือคนที่หมดโอกาสอะไรเนี่ย เพราะคิดว่าตัวเองหมดโอกาส
อืม ครับ
จริง ๆ แล้วโอกาสเนี่ยมันอยู่ทุกที่ทุกทางทุกแห่ง
ครับ
ถ้าคุณนั่งรอ จะมีโอกาสสักกี่อย่างที่จะเข้ามาหาคุณถึง เพราะเขาไม่รู้จักคุณ
ครับ อือ ๆ
แต่ถ้าคุณออกไป แสวงหาโอกาส ไปเจอโอกาส คุณจะพบโอกาสอีกมากมาย
อื ม
งั้นอย่าปิดกั้นตัวคุณเอง
อืม
การที่ไม่ปิดกั้นตัวเอง คือคุณต้องยอมรับตัวคุณเองให้ได้
ครับ
คุณเป็นอย่างเงี้ย คุณก็ออกไป
พอ พอพี่ อ่า ลุกจากเตียงได้ ขับรถได้ แล้วทำไมพี่ถึงมาคิดที่จะทำ แอ่ นมข้าวโพดเนี่ยครับผม?
ต้องขออภัยนะครับ คือของผมจะเรียกน้ำข้าวโพด
อ้อน้ำข้าวโพดครับผม
<chuckles>
ครับ
เราจะไม่เรียกน้ำนมข้าวโพดเพราะเราไม่มีส่วนผสมของนมเลย
ครับผม อ๋อเรียกน้ำข้าวโพดครับ
นะครับ ครับ
ทำไมถึง ถึงเริ่มครับผม?
จริง ๆ เป็นความชอบส่วนตัว
อืม
นะครับ ผมอะ ตอนที่ออกจากโรงพยาบาลใหม่ ๆ สิ่งที่เป็น side effect ของการรักษาโรคมะเร็งก็คือผิวหนังจะดำกร้านไปหมด
ครับ อืมครับ
นะครับ หน้าจะเหี่ยวย่น ผมขาวโพลนร่วงไปหมด
ครับ
นะครับ สภาพผมตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ
ครับ
นะครับ เราก็นั่งคิดว่า เออ หนึ่ง เราชอบกินข้าวโพด
ครับ
เราชอบกินน้ำข้าวโพด
ครับ
แต่น้ำข้าวโพดที่มันขายในท้องตลาดทั่ว ๆ ไปเนี่ย มันยังไม่ถูกใจเรา
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่จะผสมนม เขาเลยเรียกน้ำนมข้าวโพดกัน
อ๋อครับ
นะครับ
ๆ
เราอยากจะกินข้าวโพดที่เป็นน้ำข้าวโพดเพียวๆ
อืม ๆ
ก็ศึกษาวิธีการ
ครับ
ค้นคว้าเรื่องนี้จนกระทั่งไปได้เพื่อนอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นล้งข้าวโพด
ครับ
เขาก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
อืม
พอเขาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เราก็พบว่า เออ แท้ที่จริงแล้วมันก็ไม่ยาก
ครับ
ทางล้งข้าวโพดเพื่อนกันเขาก็บอกว่า เออ ถ้าเราต้องการข้าวโพดสด
ครับ
เขายินดีที่ช่วยเหลือเรา
อืม
ผมก็โชคดีที่ได้ข้าวโพดสด ๆ มา
ครับ
เราได้วัตถุดิบดี เรามาทำข้าวโพด น้ำข้าวโพดเราก็อร่อย
อืม
นะครับ สิ่งสำคัญของมันเนี่ยนะครับหนึ่งเนี่ย ข้าวโพดที่เราจะเอามาทำน้ำข้าวโพดเนี่ยจะต้องเป็นข้าวโพดที่เก็บสดหักจากต้นมาไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมง เพราะถ้าเกิน สิบสอง ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย ความเป็นแป้งในข้าวโพดมันจะสูงขึ้น เวลามาทำน้ำข้าวโพดก็จะไม่ค่อยอร่อย พอเราได้พอได้ข้าวโพดมาแล้วนี่นะครับ เราก็เอามาทำความสะอาด ผมจะล้างทำความสะอาดหลายๆ ครั้งประมาณ สี่ ขั้นตอน เนื่องจากว่าข้าวโพดที่เราได้รับมาจากชาวสวนเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีส่วนผสมของติดยงติดยาอะไรมาบ้างไหมนะครับ นั้นเราก็จะล้างทำความสะอาดให้สะอาด น้ำที่เราใช้เนี่ยนะครับ ก็จะใช้เป็นน้ำกรองนะครับ ใช้เครื่องกรองน้ำเพื่อให้มันมีรสชาติที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด ไม่ให้ส่วนผสมของรสชาติของน้ำเข้ามาปะปนกับการทำน้ำข้าวโพด หลังจากนั้นเราก็จะแยกเม็ดกับซังออกจากกัน วิธีการแยกที่เราใช้และสะดวกที่สุดก็คือใช้มีดสไลด์ เม็ดข้าวโพดนะครับออกจากซังข้าวโพด เวลาเราแยกออกมาแล้วปุ๊บเราก็จะเอาเม็ดข้าวโพดแยกไว้ต่างหาก หลังจากนั้นเราก็จะเอาซังหั่นเป็นท่อนๆชิ้นเล็กๆ แล้วเอาเข้าไปเคี่ยวในน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนคือน้ำต้มเดือด สาเหตุที่เราพบเคล็ดลับตรงนี้คือเราลองหลายวิธีละ เราต้มน้ำให้เดือดก่อน พอเดือดเสร็จปุ๊บ เราก็เอาซังข้าวโพดใส่ลงไป แล้วก็เคี่ยวลงในนั้นประมาณเกือบ สี่สิบห้า นาทีนะอย่างน้อยๆต้องมี สามสิบ นาทีขึ้นไปจนถึง สี่สิบห้า นาที หลังจากนั้นเราจะได้น้ำสกัดจากซังหอมๆออกมา แล้วก็เอาน้ำตรงนั้นมาต้มกับเม็ดข้าวโพด พอเราต้มกับเม็ดข้าวโพด ข้าวโพดเนี่ยมันจะสุกไว นะครับ พอเราต้มพอสุก พอสุกเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาผึ่งให้อุณหภูมิมันลดลง อุณหภูมิเหมาะสำหรับในการเอามาปั่น ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ วิธีปั่นเราก็ใช้เครื่องโม่นะครับ แบบเดียวกับเครื่องทำน้ำเต้าหู้อะไรนะครับ ปั่นให้ละเอียด ต้องการละเอียดมากน้อยขนาดไหนก็อยู่ที่คนทำว่าชอบในรสชาติแบบไหน หลังจากนั้นเราก็จะได้น้ำข้าวโพดที่เป็นส่วนผสมเฉพาะข้าวโพดกับน้ำสกัดเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำตัวอย่างมาเทส ความข้นความใสขึ้นอยู่กับที่เราชอบนะครับ เราต้องการข้นมากแล้วก็ใส่เม็ดเยอะ น้ำก็น้อยลงนะนี่ส่วนผสมนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคน เราก็เอาน้ำตัวอย่างที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมาวัด ด้วยเครื่องวัดความหวาน จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เรามีการเก็บตัวอย่างอยู่แล้วนะครับ ว่าความหวานธรรมชาติเนี่ย มันหวานสูงสุดที่เราพบอยู่ที่ประมาณสัก หกจุดห้า บริก พอเราวัดความหวาน ถ้าเราหวานไม่ถึงตามเกณฑ์นั้น เราก็จะเติมความหวานจากน้ำตาลธรรมชาติลงไป อย่างเช่นน้ำตาลโตนดที่ผมใช้ใช้น้ำตาลโตนด เป็นโตนดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเราใส่ลงไปแล้วเนี่ย ความหวานของน้ำตาลโตนดเนี่ยมันจะไม่ไปแข่งกับความหวานของธรรมชาติ เวลาผสมลงไปแล้วมันจะกลมกล่อม พอดี คนที่ดื่มน้ำข้าวโพดก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้ใส่น้ำตาล แต่ความจริงก็คือเราคุมความหวาน ถ้าความหวานเราถึงตามเกณฑ์เราก็ไม่เติม หลังจากนั้นเราก็เอาไปผ่านเครื่องพาสเจอไรซ์ เครื่องพาสเจอไรซ์ก็คือการผ่านสร้างอุณหภูมิให้น้ำข้าวโพดมันสูงขึ้นมาประมาณสัก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า องศา หลังจากนั้นก็เอาไปผ่านน้ำเย็นอย่างรวดเร็ว แล้วก็กรอกใส่ขวด ก่อนจะกรอกใส่ขวดเราก็เอาขวดไปล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นเราก็เอามากรอกใส่ขวด แล้วก็ปิดผนึกด้วยฝา เราก็จะได้เป็นน้ำข้าวโพด เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็แช่เย็นไว้ได้ในอุณหภูมิประมาณสัก สองถึงแปด องศา จะอยู่ได้ประมาณเต็มที่เลยนะครับ ประมาณ สิบ วัน แต่ระยะอร่อยไม่ควรจะเกิน เจ็ด วัน ดังนั้นขั้นตอนพวกนี้เวลาผมผลิตออกมาปุ๊บ ผมก็จะขายหมดภายใน สาม วัน ลูกค้าก็จะเก็บได้อีกประมาณ สี่ห้า วันสบายๆนะครับ อันนี้คือกระบวนการวิธีการทำน้ำข้าวโพดที่เราทำอยู่ครับ
ไม่ทราบว่าพี่ตอนนี้พี่ก็อายุ หกสิบสอง ปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ก็เข้า หกสิบสาม ปีนี้แหละครับ <chuckles>
หกสิบสาม ปีแล้วแต่ว่าดูรู้สึกว่าหน้าตาผิวพรรณเนี่ยยังยังผ่องใสอยู่เยอะนะครับผม อันนี้นี่ ในระหว่างที่เอ่อทำน้ำข้าวโพดเนี่ยพี่ก็ทานด้วยตลอดไหม
เริ่มตั้งแต่แรกพอเราทำปุ๊บ
ครับ
เราก็กินเทสก่อน
อืม
นะฮะ ระยะแรกเนี่ย กรรมวิธีเรายังไม่ผ่านการพาสเจอไรซ์
อืมครับครับ
งั้น ทุกกล่องที่เราเปิด
อืม
ก็หนึ่งขวด
ครับ
เปิดห้ากล่องก็กินห้าขวดประมาณนี้
ครับผมอืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ อย่าเพิ่งไปสันนิษฐานเหมือนผมนะครับเพราะว่าหลังจากที่
ครับ ครับ
หายป่วยมาเนี่ย จริงๆก็ไม่ใช่ว่าหายป่วยแล้วครับก็ยังตามอาการอยู่
ครับ
แต่มันไม่มียาอะไรละ
อืม
นะครับ เราก็ดื่มน้ำข้าวโพดเนี่ย
ครับ
บ่อยๆ
ครับ
พบว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงกับตัวเราเอง
ครับ
เพราะเราไม่ได้กินอย่างอื่นเลย
อืม
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงตัวเองก็ เฮ้ย ผิวเราลดจากความดำคล้ำลง
ครับครับ
มันก็ดีขึ้น
อืม
ใบหน้าที่เหมือนตาแก่อายุ แปดสิบ
ครับ
ก็ดูดีขึ้น
ครับ
ผมที่เคยหงอก
ครับ
ขาวโพลนไปทั้งหัว ก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอยู่สภาพที่เห็นอยู่ปัจจุบัน
อืม ก็เริ่มดีขึ้น ครับ ครับผม
นะครับ อยากจะบอกสักนิดนึงนะครับ สิ่งที่ถืออยู่ในมือนี่คือน้ำข้าวโพด เป็นเพียงอาหารเสริมสุขภาพ
ครับ
ไม่ใช่ยารักษาโรค
อือฮึ ครับ
ดังนั้นหลายท่านฟังเรื่องราวที่ผมเล่าไป อาจจะเข้าใจคิดว่ามันเป็นยารักษาโรค ย้ำนะครับ ไม่ใช่ยารักษาโรค
ครับ
แต่กินแล้วสุขภาพดี
ครับ
มันมีประโยชน์นะครับ
ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวผม ก็คือมาจากน้ำข้าวโพดตัวนี้
ครับผม
ถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถแอดไลน์ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้
ครับ
หรือติดตามในเพจคุณพลนะครับ สะกดตามตัวนี่เลยฮะ คุณพล เค เอช ยู เอ็น พี โอ แอล
ครับผมครับ
นะครับ แล้วสนใจเรื่องราวอะไร เรายินดีที่จะแบ่งปันข้อมูลกัน
ครับ ขออนุญาตทานนะครับผม <chuckles> อืม
เชิญเลยครับ สังเกตไหมครับว่ามันจะเป็นรสหวาน
อืม ครับ มันไม่มันไม่มีส่วนผสมของนม
ไม่มาก
มันคือน้ำข้าวโพดใช่ไหมครับอืม
ครับ แล้วมันจะหวานกลมกล่อมไม่หวาน
หวานครับ
ไม่หวานแบบฉีก
อืม
สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะเป็นเพราะว่าน้ำข้าวโพดเนี่ย
ครับครับ
เราใช้วิธีการควบคุมความหวาน
ครับ
พอเราทำเสร็จปุ๊บ เราก็จะวัดความหวาน
อืม
หวานต้องไม่เกิน หกจุดห้า บลิต ใช้เครื่องมือวัดความหวาน
อืม อ๋อ
ถ้ามันหวานไม่ถึงคือธรรมชาติเนี่ย มันหวานไม่แน่นอน
ครับ
บางล็อตหวานมาก บางล็อตหวานน้อย
ครับ
ดังนั้นเราจะคุมความหวานอยู่ที่ หกจุดห้า บิต โดยการใช้น้ำตาลโตนด
อืม ใช้น้ำตาลโตนดครับผม
ครับ ซึ่งเป็นดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว
ครับ ก็ต้องบอกกับทางพี่พลด้วยนะครับ เพราะพี่พลมาให้เอาเอาน้ำน้ำข้าวโพดมาให้ทุกวันจันทร์เนี่ย แต่ว่า เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ถึงวันจันทร์หน้ามันหมดก่อน <laughs> มันประมาณพอมาให้วันจันทร์วันอังคารเนี่ย วันพุธหมดแล้วครับผม เด็กๆชอบทานมากครับผม แล้วก็ผมก็สังเกตว่า เออ เขาก็รู้สึกสุขภาพดีนะ ผิวพรรณดีนี่อาจจะเป็น อาจจะเป็นส่วนประกอบนะครับ แต่ผมคิดว่าเขาได้ทานสิ่งดีๆ
ครับ
มีประโยชน์กับร่างกายครับผม
ครับ
ครับ นี่คือน้ำข้าวโพดของคุณพล เป็นสูตรที่ไม่ลับ คุณพลยินดีที่จะแบ่งปันการกรรมวิธีในการทำน้ำข้าวโพดนี้กับทุกท่านนะครับ และก็ถ้าใครไม่มีเวลาที่จะทำทานเองก็สั่งที่คุณพลได้นะครับ คุณพลก็ยินดีที่จะ อ่า ส่งให้ในทุกที่ใช่ไหมครับผม
ครับด้วยความยินดีครับ
ครับผม แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเพจของคุณพลได้นะครับ ไปติดต่อสอบถามไปพูดคุยขอสูตร คุณพลก็ให้ได้ หรือจะสั่งซื้อคุณพลก็ยินดีนะครับผม ก็ผมก็รู้สึกว่า อ่า จากสภาพจิตใจที่ดีได้มีโอกาสทำอาชีพใหม่ขึ้นมา มีพลังกำลังใจ แล้วก็มีจิตใจที่ เอ่อ รู้สึกมีความสุขขึ้นกับการทำธุรกิจนี้ แล้วก็ได้ดื่มน้ำข้าวโพดที่เหมือนกับว่าเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งแหละ ที่ช่วยในการบำรุงร่างกายก็เลยทำให้พี่ดูดีขึ้น ดูแข็งแรงขึ้นนะครับ
ครับ ในการนำน้ำข้าวโพดมาที่บ้านนกขมิ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องขอบคุณคุณเพ็ญศรีจากที่นอนดาริ่งขอนแก่นนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลัก
ครับ
ท่านเป็นคนมีน้ำใจมาก
ครับ
ท่านอาจจะได้เห็นข่าวข่าวของผม
ครับ
ท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านจะเป็นสปอนเซอร์หลัก
อืม
แล้วก็โอนเงินมาให้ โดยที่เรายังไม่ไปนั่งคุยกันด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
พอโอนมาเสร็จปุ๊บ ผมก็จะเอาเงินก้อนนั้นน่ะทำน้ำข้าวโพดมาส่งให้ทุกสัปดาห์
ครับผมอืม
นะครับ แล้วก็ยังจะมีผู้ประกอบการที่เป็นเพื่อนธุรกิจ
ครับ
อีกหลายท่านให้ความกรุณาในเรื่องพวกนี้
ครับ
สนับสนุนกิจกรรมนี้
ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณเพ็ญศรีใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ที่มีส่วนสนับสนุนพี่พล และก็มีส่วนในการที่สนับสนุนบ้านนกขมิ้นด้วย เพราะการสนับสนุนพี่พลก็ได้น้ำข้าวโพดมาให้เด็กๆในบ้านนกขมิ้นและก็ท่านอื่นๆด้วยที่เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนพี่พลกับกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอย่างเนี้ย เขา เขาจะสั่งพี่ยังไงอ่ะ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อผมได้โดยตรงนะครับก็คือ
ครับ
ศูนย์ แปด หก
ครับ
ห้า เจ็ด แปด
ครับ
แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ด
อืมครับ
เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยครับ
ครับผม ครับ ก็อยากให้เรามีส่วนร่วมกันนะครับ ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็นำความสุขไปให้ผู้ยากไร้และเด็กด้อยโอกาสด้วยกันนะครับ ผมหวังว่าชีวิตและคำพยานของพี่พลเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆท่านที่ยังมีชีวิตที่รู้สึกว่าตัวเองหดหู่ท้อถอยลำบาก ลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตเริ่มต้นใหม่ แล้วก็วิ่งไปข้างหน้า อย่าไปยึดกับสิ่งเก่าๆ แล้วก็อย่าไปติดยึดกับสิ่งเดิมๆในชีวิตนะครับ ที่ ที่ผ่านมานะครับ เราก็เริ่มขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ในชีวิต แล้วก็อย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่จากไป แต่จง เอ่อ ตั้งใจใส่ใจกับสิ่งที่ยังอยู่กับเรานะครับ ขอขอบคุณพี่พลนะครับ ที่มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเรา และก็ต้องขอพระเจ้าที่จะอวยพรทุกท่านนะครับ ที่ได้ชมรายการนี้ และก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรให้ชีวิตของทุกท่านนั้นจะได้รับพระพรและมีสันติสุขครับผม
ขอบคุณครับ
Khon Suchivit